สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ครับ ก็คือเก่าครับมาเก็บเป็ดเก็บไข่แต่เช้าคือเก่า เมื่อวานนี้เป็ดเริ่มไข่เพิ่มขึ้น จากเจ็ดสิบกว่าเป็นแปดสิบแล้วครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ไข่สิเพิ่มขึ้นอีกบ่ สิมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกบ่ครับ ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับ อากาศค่อนข้างอบอ้าว เป็ดก็ค่อนข้างเครียดครับ ทั้งหมาเข้าแหน่ ร้อนแหน่ องค์ประกอบหลายอย่างครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาเบิ่งกันครับว่าไข่เป็ดมื้อนี้สิได้จักฟอง สิได้หลายได้น้อย สิได้เพิ่มบ่ เบิ่งกันครับ ในก็พอมีอยู่ครับ พอมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกหน่วยหนึ่ง สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้ ใส่อีก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม แตกครับ แตกเลย ไป สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ตอนนี้ยังไข่พันแล้วครับ ทุกมือเลย สี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า หกสิบหกเอ็ด หกสองหกสามหกสี่ หกห้า หกหกหกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด ไป เอาพันข้อมึงเอา แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ด เก้าสิบเอ็ดฟอง เก้าสิบเอ็ดฟองครับเริ่มไข่เพิ่มขึ้น หลายแล้วครับเดี๋ยว ไปเบิ่งเล้าเป็ด อีกเล้าหนึ่งครับ เล้านี้ก็มีเพิ่มอีกสามฟองครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ไข่ครับฟองหนึ่งครับ ไข่เลย เปียกๆอยู่เลยครับไข่ ไข่ เมียกอยู่เลย เป็ดพึ่งไข่ครับอุ่นๆอยู่เลยครับ อีกหน่วยหนึ่งครับนี่เห็นอยู่ในหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งครับ มื้อนี้ตอนบ่ายๆแลงๆฝนก็ตกลงมาครับ อากาศ ก็ค่อนข้างเย็นครับ เป็ด เป็ดเย็นสบายเลยครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ไข่เพิ่มขึ้นมา ก็ ค่อนข้างตรงเป้าครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้ หลายครับ มื้อนี้ได้เก้าสิบหกฟองครับ ไข่ทั้งหมดได้เก้าสิบหกฟอง มื้อน่าสิได้หลักร้อยอยู่ครับ น่าสิได้ร้อยกว่าอยู่ กำลัง ปรับปรับเปลี่ยนกำลังปรับปรุงครับ คันหมาบ่เข้าอีกก็น่าสิ สิได้ไปยอดเท่าเก่าร้อยกว่าฟองครับ แต่ว่าสายๆมื้อนี้ก็เห็นหมาแอบมาเข้ามาอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ